เชิญครับ
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า เกิด ล้ำเลิศด้วยพระกฤษฎาภินิหาร ประกาศเฉลิมพระเกียรติคุณ เพื่อแสดงแก่ประสบนิกรชาวไทย ให้ร่มเย็นเป็นสุขมาแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อครั้งเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติจากนี้ ยังทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนี้ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสขยายไปสู่ดินแดนพระพุทธศาสนา ทั้งในประเทศศรีลังกาพิบาลรักษาชาติไทย และองค์พระทรง หรือวัดโพ ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ในด้านต่างๆ นอกจากนี้ ทางด้านการพระอุปถัมภ์ ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เพื่อป้องกันข้าศึกไม่ให้ขยายอิทธิพลเข้ามาคุกคามอธิปไตยเสนอขอถวายพระราชมัญญานาม คณะรัฐมนตรี